ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะแอดก็อยากจะมาพบปะพูดคุยกับ FC นะคะก็ มี FC หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาของละออง channel นะคะ ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยนะคะ ก็ยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ ค่ะไม่ทราบว่า ท่านผู้ชมพอจะโชคดีกันบ้างไหมคะ เพราะว่าคลิปที่แอดนำเสนอก็เข้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะ และแอดก็เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะ แต่ว่าถูกไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมก็ ถูก 3 ตัวโต๊ดนะคะ ก็ แอดก็ซื้อ 3 ตัวโต๊ด50คูณ50 ก็เลยโชคดี 50 บาทนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ และแอดก็คิดว่า FC ของแอดน่าจะโชคดีกัน ไปกับแอดด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปที่แอดนำเสนอก็มีคลิปที่ว่ามะม่วงหล่นนะคะท่านผู้ชมก็ วันนั้นแอดก็อยู่ที่วัดกับพี่อีนนะคะ ก็ได้ยินเสียงมะม่วงหล่นนะคะ ก็เลยพากันไปเก็บมาดูนะคะ เพราะว่า เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะท่านผู้ชมเจ้าแม่ก็เคยให้โชคกับลูกมะม่วงนะคะ แต่ว่างวดนี้ก็เข้าเต็มๆเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ขึ้นอยู่ กับว่าใครจะจับคู่เอา เป็นคู่ไหนกันนะคะ แต่ว่า แอดก็จับคู่เอาที่ว่า วันนั้นเห็นสองที่นะคะท่านผู้ชมคะ วันนั้นพี่อินก็มองเห็นเป็น4กับ3แอดก็เห็น4กับ3นะคะ4 3 3 4นะคะ แต่ว่าแอดก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เหมือนกันนะคะ3 4นะคะ2ใบนะคะ แต่ว่า ล่างก็ออก2 4นะคะ ก็เลยไม่โชคดี เลขล่างนะคะท่านผู้ชม แต่ว่ายังไงแอดก็โชคดี3ตัวโต๊ดก็ดีใจค่ะท่านผู้ชมคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนำไปซื้อเหมือนกับแอดก็คงจะโชคดีไปกับแอดนะคะ เพราะว่า อีกมุมหนึ่งก็มองเห็นเป็น 6 5นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเลข7นะคะท่านผู้ชมคะก็ แอดก็เลยจับคู่เอานะคะ จับคู่เอาเป็นแอดก็ซื้อ 7 6 5นะคะท่านผู้ชม แต่ว่า เลขก็ออก 567 นะคะ ท่านผู้ชมก็เลยถูก 3 ตัวโต๊ด 50 บาทนะคะ ท่านผู้ชมก็ดีใจมากๆค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็ไม่เคยถูก 3 ตัวมานานแล้วนะคะ ท่านผู้ชมส่วนมากก็จะถูก 2 ตัวนะคะ แต่ว่าวันนี้ถูก 3 ตัวก็ดีใจสุดๆค่ะท่านผู้ชมคะก็ แล้วก็แอดก็ถูก 67 ด้วยนะคะ ก็ 67 แอดก็ได้ อยู่ประมาณ 80 บาทค่ะ ไม่เยอะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็ ซื้อไม่ค่อยเยอะนะคะท่านผู้ชมคะแอดก็ไม่ค่อยมีทุนเหมือนกันนะคะ ทุนน้อยค่ะท่านผู้ชมคะ ก็เลย โชคดีบ้างก็ดีใจมากๆค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังว่า 67 แต่ว่าแอดซื้อวันก่อนแล้วนะคะ วันที่ว่าวันก่อนที่ได้เลขมาจากลูกมะม่วงนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ซื้อไว้ก่อนนู้นแล้วนะคะ วันนั้น แอดก็ เป็นวันพระใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมวันนั้นเป็นวันพระใหญ่แต่ว่า แอดก็ได้มาจุดธูปจุดเทียนที่บ้านนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระคุณเจ้านะคะ คุณพระคุณเจ้านะคะ ก็อธิษฐานไปว่า ลูกมาขอโชคขอลาภ กับคุณพระคุณเจ้านะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะคะ ที่ปกปักรักษา ขอให้ลูกหลานปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ลูกหลานขอโชคขอลาภไปฝาก FC ของละออง channel ด้วยเจ้าค่ะ ขอให้ประทานโชคลาภให้กับละอองด้วยเจ้าค่ะ จะได้มีโชคลาภไปฝาก FC ของละอองจะได้มีโชคมีลาภกันนะคะ หลังจากที่แอดอธิษฐานเสร็จนะคะ ท่านชมแอดก็ ปักธูปนะคะ แล้วก็เทียนนะคะ หิ้งพระของแอดแอดก็จะตั้งน้ำไว้สองแก้วนะคะท่านชมก็ตั้งไว้ฝั่งนี้แก้วหนึ่งฝั่งนี้แก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีที่ปักธูปนะคะท่านชม ธูปตรงกลางนะคะ แล้วก็ที่ปักเทียนด้านข้างนะคะ แอดก็จุดเทียนนะคะ เทียนจะอยู่แบบนี้นะคะแอดก็จุดเทียนแล้วก็เอียงเอียงเทียนให้ หยดน้ำตาเทียนนะคะ หยดใส่น้ำในแก้วนะคะท่านชมคะ หลังจากที่แอดอธิษฐานขอเสร็จแอดก็จะทำอยู่แบบนี้นะคะ ตั้งเทียนเอียงเอียงแล้วก็ให้หยดเทียนลงไปในแก้วน้ำนะคะ แล้วก็อธิษฐานไปว่า ขอให้ลูกหลานมองเห็นตัวเลขที่มีโชค ขอโชคขอลาภไปฝาก FC ของลูกขอประทานโชคลาภให้กับ FC ของละออง channel ด้วยเจ้าค่ะ แล้วก็แอดก็ตั้งไว้แล้วก็มันมานอนดูทีวีนะคะ พอเทียนดับประมาณ 20 นาทีได้นะคะ ก็ เทียนก็ดับลงนะคะท่านชมและแอดก็ได้ไปดูหยดน้ำ ที่ว่าในแก้วน้ำนะคะ ที่หยดน้ำตาเทียน ลงในแก้วน้ำนะคะ ก็ แอดก็มองเห็นเป็น 6 กับ 7 นะคะ ท่านผู้ชม ก็เข้าเต็มๆ เลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ 67 แอดก็ซื้อไว้แล้วนะคะ 67 ที่ว่าซื้อไว้ก็ถูก 80 บาทนะคะ ท่านผู้ชม 67 ก็เข้าเต็มๆ นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าคลิปนี้แอดไม่ได้นำเสนอนะคะ ท่านผู้ชม แอดกลัวว่าตัวเลขจะไม่เข้านะคะ ก็เลยไม่ได้นำเสนอให้กับ FC ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็แอดกลัวว่าตัวเลขจะไม่เข้านะคะ ก็เลยไม่กล้านำเสนอนะคะ แต่ว่าถ้าใครได้ดูคลิปของหลวงตานะคะ ที่ว่าหัวข้อคลิปก็ขึ้นหัวข้อว่าโค้งสุดท้าย 12 ล้านแตกนะคะ ท่านผู้ชม ที่ว่าเคยมีผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 นะคะ สองใบ 12 ล้าน แต่ว่าหลายเดือนที่แล้วนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเขาเพิ่งมาหาหลวงตาในวันนั้น วันที่ว่าแอดไปทำคลิปกับหลวงตานะคะ ก็หลวงตาก็เล่าให้ฟังในวันนั้นนะคะ ก็แอดก็เลยถามตัวเลขกับหลวงตานะคะ วันนั้นหลวงตาก็บอก เลขของหลวงตาที่บอกวันนั้นก็มี 647 นะคะ ท่านผู้ชม ก็เข้าเหมือนกันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนำไปซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาก็คงจะโชคดีกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็หลวงตาก็บอก 647 นะคะ ก็ถ้าตัดหน้าตัดหลังเอาก็ได้ 67 นะคะ ท่านผู้ชม ก็เข้าบนเต็มๆ นะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็หลวงตาก็บอกว่าเมียพี่แสรก็บอก 48 นะคะ 48 แต่ว่าไม่เข้านะคะ แล้วก็หลวงตาก็บอกที่ว่าหลวงตาไปนอนโรงพยาบาลนะคะ ท่านผู้ชม วันนั้นหลวงตาก็เล่าบอกในคลิปเดียวกันนะคะ วันนั้นหลวงตาก็บอกว่า นอนโรงพยาบาลอยู่ชั้น 2 แล้วก็เตียง 24 นะคะ ก็ 24 ก็เข้าเต็มๆ นะคะ ท่านผู้ชม เลขล่างนะคะ ก็เข้าเต็มๆ นะคะ ถ้าใครนำตัวเลขจากคลิปนี้ไปเสี่ยงโชคก็คงจะโชคดีกันหลายต่อหลายท่านนะคะ แต่ว่าอายุของหลวงตาก็ 58 นะคะ แต่ว่า 24 แอดไม่ชอบค่ะ แอดก็เลยไม่เอาไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าแอดไม่ชอบด้วยนะคะ ที่แอดชอบก็คือ 5885 นะคะ แอดก็ซื้อเป็นหลักร้อยเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม 5885 นะคะ แต่ว่าตัวเลขก็ไม่เข้านะคะ แต่ก็ยังโชคดีบ้างนะคะ ที่ได้ 6 กับ 7 แล้วก็ 3 ตัวโต๊ดนะคะ ท่านผู้ชม ก็ ท่านผู้ชมท่านใดพอจะโชคดีก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ แอดก็อยากจะให้ FC ของแอดมีโชคมีลาภไปกับแอดนะคะ ก็แอดก็จะพยายามสรรหาคลิปดีๆ มาฝากกับ FC ของละออง channel นะคะ ก็ถึงแอดจะพูดไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยคล่องเหมือนแอดคนอื่นๆนะคะ แต่ว่าแอดก็พร้อมที่จะปรับปรุงนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ ท่านผู้ชมแอดก็เป็นแอดมินคนใหม่นะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนแอดคนอื่นๆนะคะ แต่แอดก็จะพยายามทำหน้าที่ในจุดนี้ให้ดีที่สุดนะคะทำหน้าที่แอดมินให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะพยายามหาคลิปดีๆ ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็แอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมและ FC ของแอดมีโชคกันทั่วหน้านะคะ ก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงจุดนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็แอดก็ขอกำลังใจจาก FC ของแอดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมรับฟังที่แอดนำเสนอนะคะ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามขอบคุณค่ะ